หยุดวงจรกินหวานด้วยการแฮกมื้อเช้า นี่คือความลับที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้เกี่ยวกับมื้อเช้า โหยของหวานทั้งวัน คุณไม่ได้ขาดน้ำตาล แต่คุณอยู่ในภาวะที่เรียกว่า reactive hypoglycemia หรือภาวะน้ำตาลดิ่งลงเหว จากการที่คุณกินอาหารที่มีน้ำตาลมากเกินไปในมื้อแรกของวัน มื้อเช้าที่เต็มไปด้วยแป้งและน้ำตาล จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูงปรี๊ด ร่างกายตกใจสาดอินซูลินออกมาไม่ยั้ง แล้วกดน้ำตาลให้ดิ่งลงเหว สมองจะขาดพลังงาน ร่างกายจึงหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดคอร์ติซอลทำให้คุณยิ่งโหยของหวานเข้าไปอีก และนี่คือวงจรอุบาทที่ทำลายระบบเผาผลาญคุณทั้งวัน วิธีแก้ที่ง่ายที่สุดคือการสลับลำดับมื้อเช้าของคุณ เริ่มต้นวันด้วยโปรตีน ไขมันดี และไฟเบอร์ การทำแบบนี้จะสร้างเกราะป้องกันในกระเพาะชะลอการดูดซึมน้ำตาลทำให้น้ำตาลในเลือดของคุณอยู่ในระดับที่คงที่และเสถียร นี่คือวิธีง่ายๆที่จะสร้าง metabolic flexibility และถ้าอยากได้เคล็ดลับดีๆกับสุขภาพ กดติดตามไว้เลยค่ะ หรือคอมเมนต์มาปรึกษาได้นะ